สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินราดหน้ากันเนาะเนาะเพราะว่ายายใสอันบ่ทันกิน <laughs> บ่ทันกินราดหน้าบ่ทันกินค่ะข้าวเที่ยง ว่าสิกินเที่ยงใส่ออนเช้าว่าสิกินอันเช้าใส่เที่ยงอิ่มแล้วร้านก็สั่งราดหน้ามาก็เลยสิได้กินราดหน้าค่ะคันบ่กินเนื้อเสื้อไว้เอาไว้ฮอดแลงมันสิ เอาไว้สิอืดเนาะค่ะเนาะมันสิอืดค่ะก็เลยอ่าเอ้าตอนนี้ก็อืดแล้วค่ะเพราะว่าสั่งมาโดนแล้วดิยายใสบ่นั่น สั่งมาแต่บ่ายโมงแล้วยายใสบ่กินยายใสเฮ็ดเวียกอยู่ค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิ่งข่าวเบิ่งหยังอยู่ก็เลยบ่ทันได้กินเนาะค่ะเนาะ อันอันอันน้ำเขามากินอันนี้เส้นเขาค่ะโอ้ยแล้วลืมเอาเส้นใส่ก่อนเนาะเอาบ่เป็นหยังค่ะเอาน้ำใส่ก่อนลืมข้าว <laughs> เออเอาเอาเครื่องปรุงเนาะเนาะ เครื่องปรุงเครื่องปรุง ค่ะ เครื่องปรุงสักหน่อย มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะเด้อ <laughs> วันอังคารนะคะวันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจนะคะ เอามากินกันค่ะเพื่อนๆมันจะเป็นช่วงใด อันน่าได้กินอะไรมาแล้วอันโคตรหมดแล้วค่ะ <laughs> เอ๊ะ แคนมัดโคตรหมดแล้วค่ะเอามากินน้ำกันค่ะเพื่อนๆ โอ้เฮ็ดใส่ข้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นน่ะ จากมาเขาเอามาใหม่ๆอันเขามาส่งใหม่ๆแล้วเป็นแล้วๆอยู่อันนี้เราแคนแล้วค่ะ มันอืดค่ะมันอืดเอ้ากินยังไงก็กินได้ไม่ยากแล้วก็ใส่ ให้ใส่ใส่แต่พริกเด้อค่ะน้ำตาลกับน้ำส้มบ่ใส่เพราะว่า เอ่อมันก็หวานแล้วล่ะค่ะ อันในอันนี้ราดหน้าเขามันก็หวานแล้วเนาะเนาะโอ้เป็นแหละขนแห้งนะบัด คนให้เข้ากันก่อนค่ะลางเทื่อบักพริกไทยกับ อันใดเป็นอันใดเขาบ่ทันเข้ากันเนาะ นี่ค่ะ เข้ากันแล้วก็กินค่ะมาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะเพื่อนราดหน้าเส้นใหญ่ค่ะ ราดหน้าราดหน้าว่าสิบ่ได้กินแล้วก็ยังได้กินอยู่นะคะเอามาค่ะเป็นจังไดเนาะ อืม อืมรสพอดีอยู่ค่ะ อืม กินนำกันนะค่ะเด้อ อืม มันบ่ฮ้อนแล้วไข่เนี่ยคันฮ้อนกินยากยาก บ่ใช่มากินหยังบ่บ่บ่ได้ฮ้อนจัดนะคะ อืม อืม ผักเสื้อสียำได้ค่ะเจ็บแควค่ะ เนื้อหมูค่ะ ถ้าอยู่ขนาดบ่ขมเนาะเนาะ บางบางเทื่อนี่ขนาดขมบ่บ่แซ่บค่ะ อันใส่แครอทนำเด้อค่ะเด้อ บางเจ้าเพิ่นบ่ใส่แต่เจ้านี้เพิ่นก็ใส่เนาะ ใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ อืม ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา เฮ็ดเวียกหลายอย่างคักมื้อนี้ค่ะ ซักผ้าร้านซักผ้าใจทำความสะอาดในห้อง เช็ดตู้เช็ดหยังเฮ็ดหยังโอ้หลายอย่างค่ะทั้งซักผ้าม่านค่ะซักแล้วแห้งแล้วตากแล้วแขวนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้ ลมก็เลยมันก็เลยแห้งไว้อย่าใส่ตากหน้าบ้านหัวหน้าบ้านลมเนาะตากสิบนาทีก็แห้งค่ะลมพัดวือวือวือค่ะเนาะ อืม ซักอืมผ้าห่มนำ ซักผ้าห่มน่วมนำค่ะ ซักแล้วล่ะให้รอให้เขาสะเด็ดน้ำเขาจะยกไปตากมื้ออื่นพุ่นล่ะค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำอยู่ในเครื่องนี่ค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำอยู่จังซี่ล่ะค่ะมันเอาออกบ่ได้ค่ะมันหนักอยู่ สะเด็ดน้ำค่อยสิ เอ่อยก ค่อยสิยกไปตากมื้ออื่นพุ่นล่ะมื้ออื่นเช้าค่อยสิยกไปตากห้าวหน้าบ้านเนาะเนาะสิล้างห้าวดีๆ เอาเอาเอาสายยางซีซีดีๆแล้วก็สิเอาไปตากเนาะเนาะ นั่นค่ะ บางคนเฮ็ดนี่ บ่ใครใส่ซีอิ๊วหลายเนาะอันผัดยามเขาผัดเส้นบางคนก็เฮ็ดอันเส้นดำๆดำๆค่ะ แล้วแต่ไผสิเฮ็ดแบบใด อืม นี่หอดอันนี้นำค่ะ อืม ค่ะ พอกินอยู่ค่ะพอกินอยู่เพื่อนๆแขนมันเอากินได้ไหมที่เพิ่นเอามาส่งนี่สิแซ่บเบิ่ง อันนี้มันแขนแล้วค่ะ อืม กินไปเรื่อยๆค่ะ อืม <coughs> โอ้ยมันไอมันเสียนบักพริกผงเลยนะคะ กินเราเอาบักพริกผงมันนั่นนั่นเนาะให้เด็กขั้นคอแล้วเนาะ <coughs> โอ้ย มื้อแลงบ่กินก็ได้ค่ะอันนี้กินแล้วล่วงไปแลงก็ได้ค่ะ ถ้าบ่มีหยังก็บ่กินถ้ามีหยังก็กินอยู่ค่ะ เพราะว่าอิ่มล่วงแลงเลยค่ะนี่ อ่ะอ่ะฝนก็บ่ตกดอกค่ะมื้อๆนี้ก็ได้ว่าสิตกกับแป๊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 บเดี๋ยวตาเด้งครึ้มอยู่ค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ สิหมดแล้วสิหมดแล้วกินให้หมดเลยค่ะเนาะ มาเลย อืม ยุงก็หลายหลายกัดค่ะ <laughs> ยุงก็ได้ อีกสองสามคำค่ะเพื่อนๆ อืม อืม หมดแล้วค่ะเกลี้ยงมิ้นดินแล้วค่ะ อืมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ กินน้ำก่อนเนาะค่ะบัด เออ ยิ้มหอดคำหอดแรงหอด เอื้อมอุกโอกอยู่บาดนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะเด้อที่มาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้กดไลค์กดตะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกสิ่งทุกอย่างให้ยายใส วิสัยการขอบคุณหลายๆค่ะบ่จักสิว่าจั่งใดขอบคุณหลายๆนะคะขอให้สุขภาพทุกท่านแข็งแรง มีความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>